ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยครับ อยู่ผม poomgamertv ครับในเกม Valor Legends อีกเช่นเคยครับกับ อีเวนต์ขุดสมบัตินะครับ ซึ่งผมก็ห่างหายจากเกมนี้ไปประมาณสี่วันนะ ใช่ครับ ผมห่างหายเกมนี้ไปสี่วันนะครับ แล้วผมก็เออมาทำอันนี้นะ ประมาณนั้นนะครับ ผมหายจากเกมนี้สี่วันแล้วผมก็เข้ามา เออ มันมีอันนี้แล้วผมลืมทำนะ แล้วเวลามันเหลืออยู่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ผมก็เลยเออสักหน่อยแล้วกันครับ สักคลิปครับ นานๆทีจะมีอีเวนต์เข้ามาแบบนี้ก็จัดหน่อยแล้วกันครับ ไปครับ ไปเล่นกันครับ คลิปนี้ก็ อีกเช่นเคยครับ อาจจะเป็นคลิปดองที่ ที่แบบ น่าหงุดหงิดนะครับ สำหรับคนที่แบบอยากดูแล้วอยากอะไรแล้วนะครับ อันนี้เป็นขุดสมบัตินะครับ ยันโอเคค่อยไป อันนี้อะไรอ่ะ โบราณสถานเวทมนต์จะมีข้อกำหนด ทีมเป็นพิเศษ ท้าชิงสิ โอเค โหทำไมเราสู้ไม่ได้อ่ะ นี่ป่ะ นี่แล้วกันอ่ะเราน่าจะสู้ได้ละมั้งมาลองดูก่อนครับ ถ้าสู้ไม่ได้ก็ อย่าไปหาตัวมาเพิ่มแล้วกันครับ กลางโลกเป็นสเต็ป โอ้ย ดูจากทรงแล้วไม่น่าสู้ไหวครับ ไม่ไม่แน่ครับ ขอโทษกับเสียงรบกวนด้วยแล้วกันครับไม่ไหวจริงๆครับ ไม่ไหวอย่าฝืน เดินไปสิมันบอกให้ไปตรงนั้นอ่าเราจะไปได้ปะเนี่ย เราไปไม่ได้ครับเราต้อง มาดูสิแบบนี้อ่ะมา ดูดิมันจะผ่านได้ปะ โอ้ โดนตี โอ้โห โอ้โห ไหวปะเนี่ย ไม่น่ารอดครับ โอเค เดี๋ยวขอ ต้อง ย้ายตำแหน่งนิดหน่อยครับ ต้องมีการย้ายตำแหน่งกันเกิดขึ้นแล้วครับ ตอนนี้ มา เนี่ย มันจะได้ยิงแบบเฉียงๆ อ่ะ มา เฮ้ย ผมจัด ไม่ได้อีก ไม่ได้อีกอ่ะ ผม ตั้งผิด เดี๋ยวลองดูเผื่อได้แล้วกัน ผมก็คิดว่าหลายๆคนอาจจะติดเหมือนกับผมอยู่นะตอนนี้ครับ โอ้ย ไม่ตีตัวแทงอ่ะ เดี๋ยวผมตั้งผิดนะครับ อันนี้ผมต้องตั้งแทงให้อยู่แบบ ให้แบบสายอันนี้มันตีไปสอง ควบสองนะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจัดใหม่ ควบสองไปหนึ่ง เดี๋ยวขอดูวิธีการจะตีก่อน ทางนั้นโดนสอง อ่ะ น่าจะได้ละมั้ง แค่อันแรกก็แบบ <laughs> สุดๆละ ปรับกลางโล่เป็นหนึ่งสเต็ป จะผ่านวะเนี่ย <laughs> มีใครผ่านแล้วบ้างเนี่ย คือแบบถ้าเกิดผ่านได้นี่คือแบบเก่งเลยนะ อะไรเนี่ย ผมต้องเปลี่ยนวะ โอ้โห ไม่ได้ด้วย อืม <coughs> ดีปะ ยังไงมันก็โดนตีอยู่ดีอะ ตัวนี้มันจะตีทางนั้น มา ลองดู มันก็ไม่ตีนี่อยู่ดีอะ มันก็ไปตีตัวแทงอะ ไม่ได้ครับ มันก็ไปตีแทงอยู่ดีอะ แบบ อืม อ่ะ แบบนี้แล้วกัน มาดูกัน มันจะรอดหรือจะร่วง แบบเขาให้ โอ้โห แล้วแบบมันไปตี ตัวหลังด้วยนะ แล้วเกาะ แล้ว skill ของตัวเนี้ย มันไปตีตัวหลังด้วยอ่ะ คือประเด็นแบบ อื้อหือ ขอโทษครับ พอดีกินดิบ พอดีกินอิ่มมานิดหน่อยอะครับ แล้วมันจะผ่าน โอ้โห แล้วมีใครผ่านบ้างวะเนี่ย มา มาดูงี้ดิ คือแบบ skill น่ะเห็นปะ skill มันยิงมาทาง carry ผม ไอสาย mage นี่ผมอ่ะ คือประเด็นคือแบบ ulti มันมาโดนอ่ะ โอ้โห แล้วดู ผมจะผ่านมันยังไงเนี่ย ดูนี่สิ นี่ยิ่งไม่ต้องพูดถึง มัน โอ้โห มา มาดูสิ ทำแบบไหนมันจะได้สักอย่างมา แล้วดูสกิ เดี๋ยวคอยดู ulti มันนะ ulti ของตัวเนี้ย เนี่ย มันจะยิงมาหาสายตัว mage ผมนะเห็นปะ ซึ่งแบบถ้าเกิดมันไม่โดนตัว mage ผมตัวนี้นะ มันก็แบบไม่มีอะไรเลยจริงๆ ก็ดูดิ มันเล่นยากไปปะ มีใครได้แบบเท่าไหร่ละ โอ้โห แล้วเขาผ่านไปยังไงกันน่ะ เฮ้ย ผมอยากรู้ โอ้โห แล้วแบบเล่น นี่ขอดูกระเป๋าหน่อย แชร์อะไรได้บ้าง ใช่ปะ ใช่อย่างที่ผม นั่นไง นั่นไง เฮ้ย มันเล่นอย่างนี้ มันเหลี่ยม มันเหลี่ยมครับท่านผู้ชม โอ้โห ไปครับ มันเหลี่ยม ผมดูไม่ดีไงครับ ผม ขอโทษ เวทมนต์รับโอเครับมาละ โอเคเหลี่ยมมาเหลี่ยมกลับ รอบนี้ผมก็ว่า น่าจะยังไม่ชนะ ร้านค้ามีอะไรซื้อบ้าง ฟรีดูวิโอฟรีดูวิโอไม่ดูไม่ดูไม่ดู ร้านค้าไม่มีอะไรฮีโร่สิ อัปเกรด อัปเกรดได้ มันเหลี่ยมครับผู้ชมมันเหลี่ยม เหลี่ยมจัด มันเหลี่ยมครับทุกคนมันเหลี่ยม มาดูถึงว่าสองพันนะมาดีมันเหลี่ยมครับ โอเค โอเค โอเคเล่นเหลี่ยม แล้วเราคนไม่รู้ว่าจะแบบ ตาตั้งเลยอะแบบผมอะ เฮ้ยอะไรวะอย่างนี้เลยอะ ไปไม่ได้ไปทางนู้น มีน้องบวกอีก อันนี้เราไปได้ไปครับ เราเสียเวลามากับด่านแรกแบบ โคตรเสียเวลา <laughs> อ๋ออ๋อเลเวลร้อยยี่สิบ สองกันนี้อ่ะสองตัว ไป เป็นร้อยเท่าไหร่ไม่รู้เลเวลผมไม่แน่ใจนะ ได้ สองพัน โอเคเราผ่านได้ผ่านครับ สองพัน นิดๆ ผ่านได้ครับไปครับ เราจะเก็บของไปทีละนิดครับเพื่อ ผ่านไปด้วยกันนะ ตีโอเคผ่านได้ไป เราได้ของอยู่นะ ร้านค้า โอเคไม่มีอะไร ล่าสมบัติหน่อยครับ มันให้อะไร โอ้ เก็บเขียวทั้งหมดแล้วกัน โอเคสวย ต้องการครับ นะ มาไม่ว่ากัน ไม่พอครับโอเค แต่เมื่อกี้ผมได้ของมาผมขอเปิดก่อนโอ้โหได้มาแบบ นี่ โคตรเยอะ แต่อันนี้ไม่พออัพอะ ขอไปที่ล่า โอเคได้อีก ได้อีกนิดหน่อยครับ การ อันนี้อะไรผมไม่แน่ใจ ปั๊บไม่โดน โอเคโดนละ ไปเป็นของ เก็บเกี่ยว อ้าว โดนอะไรอ่ะ สวยครับ โหต่อไปยากอีก เอ้ย ยากเกินไปหรือเปล่า สอง ปั๊บก็ให้ไม่โดน ไม่โดนครับ โอเคเดี๋ยวเล่นไปต่อนะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ เพิ่มเลเวลให้ คูณสี่โบนัสปัจจุบัน โอเคครับ อันนี้เราผ่านได้อยู่แล้วป่ะ เดี๋ยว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 ขอ ขออีกตัว ขออีกตัว เพื่อความชัวร์นะครับ ไป ปรับเข้าให้ นี่ผ่านได้เหมือนกันครับ ไปครับ <coughs> เราจะไปอย่างเร่งด่วนนะครับ เพราะว่าเวลาเราก็มีจำกัดนะครับ ซึ่งถ้าเกิดมันใช้เวลานานเกินผมก็จะทำเป็น part ลงแยกอีกรอบนะครับ แต่ว่าอาจจะแบบเป็นคลิปที่ เออ <coughs> นั่นแหละ เช่นเคยครับ <laughs> ไม่ว่าผมนะ เพราะว่าผมก็ไอ้นี้บ้าง ก็พยายามทำคลิปให้มันออกมาดีเหมือนกันนะครับ แต่คลิปผมก็อาจจะออกมาดีแค่นี้ครับ ไม่เหมือนช่องอื่นนะครับ ช่องอื่นเขาอาจจะทำดีกว่าผมก็ได้นะ สำหรับผมว่า ผมก็คิดของผมอะ ช่องผมอาจจะไม่ดีเท่าช่องของคนอื่น แต่ว่าผมก็พยายามเต็มที่แล้วนะครับ พยายามสุดความสามารถของผมแล้วนะครับ มันก็อาจจะได้แค่นี้นะครับ ถ้าเกิดใครไม่ชอบหรือไม่อะไรตรงไหนก็ติดติชมผมได้นะครับ ว่าในการในการลงคลิปควรลงยังไงอะไรยังไงทำคลิปไงให้มันน่าสนใจอย่างนี้ก็ได้นะครับ ผมจะเอาไปปรับใช้นะครับ ขอโทษกับเสียงรบกวนที่แบบมหาศาลกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นแวบๆนั่นไง มาดี สิบเจ็ดตัว เราสามารถปั้นได้ปะนั่นไง ปั้นได้จริงๆครับ เป็นอย่างที่ผมคิดเป๊ะ เป็นอย่างที่ผมคิดเป๊ะๆ มันต้องปั้นได้ ผมว่าละ ปั้นไม่ได้ไม่ใช่เกมนี้ <laughs> อ่าเอาเวกไปเรื่อยๆสองสามสี่ ผมไม่เล่นสายนั้นนะ ผมจะเอาตัวที่ผมคิดว่ามันใช่แล้วก็ถนัดแล้วกันครับ อ่า เอาแค่นี้ก่อน ผิดครับเมื่อกี้กดออก <laughs> ขอโทษละกันครับ อาจจะละ อยู่นี่นี่เอง ขอเป็นอันนี้แล้วกันครับ ผมจะได้เอาไปอัพเป็นตัวละครนะครับ นะ ไปที่ Hello ไปที่ อันนี้ จะอัปเกรดขึ้น ใช้ สี่พัน สี่พัน สามพัน สี่พัน เจ็ดพัน โอเค หมดแล้ว อัพไป อัพไป ได้อีกหนึ่งช่อง <coughs> สามพัน โอ้ เราเยอะกว่านะ มันน่าจะนับเป็นดาวหรือเปล่า ถ้าเกิดเราเยอะขนาดนี้ ไปกันอย่างเร่งด่วนนะครับ คลิปนี้อาจจะถึง สามสิบ นาที คลิปนี้ก็อาจจะถึง สามสิบ นาทีนะครับ โอเคนะ อาจจะถึง สามสิบ นาทีนะครับ เพราะว่า ผมดูจากทรงแล้วอาจจะได้เดินยาวนะ ผมอาจจะได้เดินยาวตรงดิ่งสู่นครนะครับ แล้วก็ตอนเช้าผมอาจจะได้อัดอีก แต่ตอนตอนนี้ผมอัดตอนกลางคืนนะ ไม่ว่าผมนะ เอาขอนี้ก่อน อืม หายตัวหนึ่ง หายตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวขอ ตัวนี้ลงแล้ว มันจะได้เป็น โอ้โห แต่ว่ามันเป็น หมื่นกว่า เดี๋ยว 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 ขอเอาข้างๆก่อนแล้วกัน แล้วค่อย มาเคลียร์ตัวนี้นะ โอเค ขอเคลียร์ข้างๆก่อนนะครับ เพื่อเอาตัวไปอัปเกรดก่อนนะ โอ้สี่ห้าพัน ห้าพัน แต่มาดูหน่อยสิ ปั๊บเขาให้ ห้าพัน เดี๋ยวเขาเดินไปทางนั้นหน่อยนะ เพื่อ เอาห้าพันสี่ ไปดูกระเป๋าหน่อย มันต้องมีอะไรที่สามารถอัพได้สิ มาแล้วหนึ่ง นี่ โอเค อัพตัวนี้แหละ หนึ่งสอง จัดไปครับ อันนี้มีถึงสองแล้วเอาตัวนี้ละไป เอาเวกขึ้นไปครับเป็น แปดดาวละตอนนี้ เดี๋ยวขอดูทางนี้สิ ปั๊บปั๊บปั๊บเดิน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  สี่พัน สี่พันเจ็ด อืม ขออัพ อัพเกรดได้ปะ โอ้ของไม่พออีกอะไรครับเนี่ย สี่พันเจ็ด สี่พันเจ็ดห้าพัน ตัวนี้ได้ปะ ตัวนี้ไม่ได้ก็ ขอรับหน่อยละกันนะ นี่ จะได้อัปเกรดขึ้น พัฒนาสวยหนึ่ง จับตัวนี้ตัวแทงขึ้นด้วยเป็น เลเวลยี่สิบเลยนะครับผมจะเป็นเลเวลยี่สิบเลยนี่แล้วก็พัฒนา มันจะได้ช่วยฮิวนะ ต่อไปขออัพ ออสนะครับ นิดหน่อย ไปที่นี่แล้วก็ โอเคเรา อุ้ยเราไม่มีถึงห้าตัวเดี๋ยวลืมใส่ ผมลืมใส่อีกตัวนะครับ เก้า ตัวนี้แล้วกันใส่นะครับ ไป เราสามารถเดินยาวได้อยู่นะครับช่วงหนึ่งนะ ยังไงผมก็คิดว่าตัวคีมมันน่าจะทำให้ดีอยู่แล้วนะแต่ว่า มือใหม่สำหรับมือใหม่หลายๆคนเขาอาจจะยังไม่รู้นะครับสำหรับผมที่เพิ่งเข้ามาเล่นแรกๆนะ เข้ามาเล่นอันนี้แรกๆเลย <laughs> คือแบบอะไรวะคือแบบงงมากเลยนะครับที่แบบมันให้อะไรก็ไม่รู้มา ผมขนาดผมยังงงอ่ะก็คิดเอาอ่ะ อีนี้รีไวอ่ะ ห้า เค แล้ว คือแบบเรา กดผิด คือแบบเราอะสามารถกลับไปเพื่อเอามาอัพละครเราได้แบบเรื่อยๆเลยเว้ย แต่ว่ามันก็เริ่มใช้เยอะแล้วเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นอีกหมื่นวะ เป็นหมื่นอะแต่ว่า ผมจะไปเอาตรงไหนอีกตรงนี้ก็ไปไม่ได้แล้วเนี่ย ไปไม่ได้ นี่ก็ไปไม่ได้ เหลือตรงนี้นะครับ แต่ว่าเราต้อง รอ รอไอ้เจ้าเครื่องนี้มันผลิตน้ำยามาได้ก่อนนะครับ เราจะได้เอาไปอัปเกรดตัวเรานะ นี่ เราได้อยู่สี่หมื่นนะครับ ห้าหมื่นละ นี่นี่นี่ นี่เราก็รับมาแล้วเราก็ไปอัปเกรดนะครับ แต่เราก็ มีของให้รับอยู่เหมือนกัน ผมจะอัพไปทางออสนะครับ ผมจะเน้นอัพออสแล้วนะครับ เพราะออสมันมีสตันด้วย โอเค ตอนนี้มีสี่อัน แล้วก็มาหาของจากในนี้ไปเพื่อช่วย เออเพื่อได้น้ำยาไปอัปเกรดต่อนะครับ อ่าได้พัฒนาอีกแล้วมาออสเรา แต่ว่าอยากได้เอาเวกมากเลย เราเสียดายมีออสอยู่ตัวเดียว สามสิบเอ็ดแล้วครับ ต่อไปขออัพเป็นแท้งแล้วกันครับ จะได้ยืน ยืนดีขึ้นนิดหน่อย ขอเก็บแป๊บ แล้วก็มาอัพต่อ เป็นไง สเต็ป อัพได้อัพครับ มันผลิตไวอยู่นะ ถึงจะพูดอย่างนี้มันก็ผลิตไวอยู่นะ ผลิตไวมาก เจ็ดหมื่นไอ้เจ็ดพันกับหมื่นหนึ่ง อ่า ไม่รู้จะทำอะไรแล้วอ่ะ คือแบบเราเราต้องรอนะครับ โอเค เดี๋ยวผมรอแล้วกัน โอเคครับ เราได้ทำการรอแล้วแบบ ผมก็ได้เออไปซื้อเอ้ยไม่ใช่ซื้อดิ ไปดูโฆษณาเพื่อเอาไอ้นาฬิกานี้มานะ เพื่อมันจะได้รีไอ้หอเนี่ยไวๆนะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำการรอและอัพตัวละครผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นี่นี่ผมก็อัพขึ้นมาแล้วนะ เวลสี่สิบเวลอะไรกันนะ ผมอัพต่อกัน อ่าโอเค ออสบอลเวลสี่สิบแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเราจะพอสู้ไหวปะมา ไป เราจะอัพสามตัวหลักๆนี่ของเราก่อนนะครับ เพราะว่าตัวอื่นเรายังไม่ได้ทำนะ <laughs> มันก็จะลำบากลำบากหน่อยนะ แต่ว่าตัวที่แบบจำเป็นจริงๆที่ควรปั้นเนี่ยก็คือสายอัลซินนะครับ เพราะว่า ป่วนจริงๆนะ บอกเลยนะครับว่าป่วนจริงๆนะถ้าสายอัลซินปั้นดีๆอ่ะ แล้วปั้นได้ด้วยอ่ะ คือแบบป่วนจริงๆนะครับ เอออสออสรอเอาอยู่ เอาอยู่อยู่ครับ โอเค ผ่าน เราได้ที่ผลิตมาอีกที่แล้วครับตอนนี้ โอเคนะ เราได้ที่ผลิตมาแล้ว นี่เราได้มาสองอันละ ดูจากตรงซ้ายมือนะครับ นี่เห็นปะ แล้วเราก็ต้องมาทางนี้ เดินไปเดิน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  ป้าบเข้าให้ นี่แล้วเราก็มาซื้อ มาซื้อว่าสั้น มาสู้นะครับ เราน่าจะสู้ไหวนะ มา สู้ไหวครับ เป็นคลิปที่แบบยาวนานมาก <laughs> อ่า แล้วซินเรา โอ้โห โดนปาดจวบเดียวหายครับ จังหวะนี้ ปาบ โดนช็อตไปหนึ่งทีหายไปดี เอ้ย โดนแช่ เอ้ย ออส เราเดินแช่ อันติไป อันติไป นั่นแหละ สวย เป็นที่ออสเลยนะครับเนี่ยที่แบบผ่านนี้มาได้ วิกฤตนี้ต้องยกให้ออสเลยคนเดียว โอ้โห แล้วแบบ เดี๋ยวเรามีสองอันแล้วเราอย่าไปกลัวดี เราก็จะสามารถผลิตได้เยอะขึ้นนะครับ อ่า เดี๋ยวขอ ตัวนี้เลย มาอัพรวดเดียว จัดไป เฮ้ย ยี่สิบ นิดๆ เราจะได้มีตัวล้วงนะครับ ซึ่งจะได้ยืนได้ ดีขึ้นนะครับ เรามีตัวล้วงแล้วเราก็จะแบบ สบายขึ้นไปอีกนิดหน่อยนะ ไปครับ ยาวๆ เรามีตัวล้วงแล้วอย่าไปกลัว จะอีว่าแล้วต้องมีซ่อน เราจะไม่ให้ขาดตกบกพร่องสักตัวนะครับ เพราะว่าแต่ละตัวมันให้กับตัวละครเราด้วยด้วยนะครับ เราจะไปอัปเกรดตัวละครเราด้วย ในการที่เราจะไปเรื่อยๆ โอ้โห อันนี้น่ายังไม่ไหว มาทางนี้ก่อน จะเอ๋ นี่อันนี้ไหว นี่ไหว ไหวอยู่ ไป เราก็จะเล่นถ่วงให้แบบมันรีให้นะ โอ้ย หมื่นหก หมื่นหก โอ้โห แต่ละอัน อ่ะ มาดูซิเราได้ของอะไรมาบ้าง โอเค โอเค อัพ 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 อัพตัวนี้ขึ้นบ้าง เพราะว่าผมจะเอาตัว assassin ไปล้วงนะ เดี๋ยวตัวนี้ไปล้วง โอเค ผมจะเอาตัวนี้ไปล้วง เออ ไม่ถึง อ๋อ มันติดไอ้นี่ หมื่นสอง คิดว่าไหวปะอ่ะ ลองดู assassin เราอัพมาขนาดนี้ละ น่าจะไหวแหละ ไม่ไหวก็รอต่ออีกนิดครับ <laughs> โอ้โห damage ฟันแทบไม่เข้าอ่ะ โอ้ดู โอ้ย เรียบร้อย นี่ออสเราผ่าโดนตรงไหนเนี่ย ไม่โดนเลย โอเค ไม่ผ่านครับ เรารอเพื่ออัพต่อแล้วกัน แต่ก็เอาไว้คลิปหน้าแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะยาวเกินพอแล้วนะครับ ก็โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ใจให้ผมด้วยนะครับ แต่ผมจะค่อยๆทยอยลงคลิปที่ผมดองไว้แล้วก็อะไรไว้อีกเยอะแยะนะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย